สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามบ่ายทุกท่านเลยนะครับวันนี้ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 17 นะครับตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับทุกท่านนะครับในช่วงเวลาประมาณหลังเที่ยงเลยนะครับวันนี้ มีเวลาจำกัดนะ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับมีข่าวดีนะครับในส่วนของสัญญาอีบูนะครับก็เตรียมที่จะ official ละน่าจะเป็นวันนี้นะครับเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ โรมาโน่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับสัญญาของเทรนต์บ้างนะครับ สวัสดีคุณสำเนียงด้วยนะครับผมขออนุญาตเข้ารายการเลยครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในช่วง บ่ายวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของอัปเดตนะครับอัปเดตในส่วนของนักเตะที่พลาดการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับก็จะมี session ในวันพรุ่งนี้อีกนะครับ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงสำหรับเกมนะครับในเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ line up ให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นักเตะคนไหนนะครับของทั้ง2ทีมบ้างที่ ไม่ได้ซ้อมนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับนักเตะที่ไม่ได้ซ้อมเนี่ยครับคนแรกคืออาริซอนเบเกอร์นะครับอาริซอนเบเกอร์เนี่ยนะครับอาริซอนเนี่ยเป็นนักเตะรายแรกๆนะครับที่จะต้องพักถึง6สัปดาห์อันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมนะครับส่วนผู้รักษาประตูที่จะลงในเกมกับเชลซีก็คงจะเป็นเควินเคเรเฮอร์นะครับไม่มีอะไรพลิกโผนะ ทีนี้คนที่2นะครับอันนี้ก็ต้องเช็คฟิตสุดท้ายจริงๆล่ะนะครับฟเดริโก เคียซ่านะครับกำหนดการลงสนามจริงๆเนี่ยนะครับก็คือเกมกับเชลซีนี่แหละนะครับรวมถึงวาทารุเอนโดเป็นข้อสงสัยเล็กน้อย เอนโดเดินทางนะครับหลังจากเสร็จสิ้นนะครับเอนโดไม่ได้เล่นเกมที่เสมอกับออสเตรเลีย1-1เอนโดน่าจะมีแนวโน้มได้ลงสนามนะครับส่วนแม็กก้าเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วนะครับในเกมที่ชนะโบลิเวียเนี่ยเล่น1ชั่วโมงเศษแม็กก้านะก็กำลังเดินทางกลับมานะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นรายละเอียดในทางฝั่งลิเวอร์พูลนะ ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับที่ไม่ได้เล่นแน่คือมาร์คคูคูเรย่านะครับก็ ตัวของเขาเองเนี่ยครับสะสมครบ5ใบเหลืองนะครับก็จะติดโทษแบน1นัด เวสซี่ฟอฟาน่านะครับก็5ใบเหลืองด้วยเหมือนกัน แล้วก็โอมารีคีเรแมนนะครับก็ ตอนนี้ต้อง อาการบาดเจ็บต้นขาด้านหลังเหมือนอาริซอนเลยพักยาวนะครับส่วนลิสเจมเนี่ยนะครับต้อง เคลียร์ความฟิตหน่อยนะครับมีความฟิตหน่อยแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เล่นนะครับความฟิตนะนี่แล้วก็อีกคนนึงก็คือฟิลิปยอร์แกนเซนนะครับก็ตัวของเขาเองเนี่ย ต้องเช็คฟิตประเมินร่างกายแล้วก็คานี่ชูวูเมกาก็กำลังฝึกซ้อมอยู่ในสัปดาห์นี้แต่ว่าเขาเนี่ยนะครับยังไม่ 100% นี่ก็ฟิตอยู่นะครับนี่คือการอัปเดตนะครับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีที่จะเจอกันนะครับ แจ้งให้ทราบประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่2นะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวใหญ่ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้กล่าวในรายการ YouTube เขานะครับหรือจะผ่านพอดแคสต์ Daily Briefing นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเผยความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลที่สำคัญไว้นะครับว่าเวลานี้ดูเหมือนว่านะครับสัญญาฉบับใหม่ของอีบูเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็จะประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเอง การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของอีบูอย่างเป็นทางการนั้นเนี่ยนะครับได้เริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแล้ว โรมาโน่ได้กล่าวนะครับว่าโคนาเต้เนี่ยนะครับอีบูเราเนี่ยมีความสุขมากกับลิเวอร์พูลและเขาเนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับทีมของเรา ในตอนนี้เองนะครับอนาคตของอาร์เน่ สล็อตเนี่ยอีบูเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญแกนหลักอนาคตของลิเวอร์พูลการ official สัญญาฉบับใหม่นะครับเร็วสุดน่าจะเป็นวันนี้แล้วก็เชื่อกันว่านะครับอีบูเนี่ยวันนี้สร้างความประทับใจให้กับสโมสรมากๆสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอีบูเนี่ยนะครับกับ นักเตะที่กำลังจะถูกต่อสัญญาเนี่ยนะครับพวกฟันไดและใครหลายๆคนก็จะได้รับตามลำดับพออีบูเสร็จก็จะเป็นฟันไดนะครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะโรมาโน่ confirm ประมาณนี้นะครับสำหรับสัญญาของอีบูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับต้องแยกประเด็น เรื่องราวของเทรนต์ผมจะพูดจากโรมาโน่ก่อนเลยนะครับ สิ่งที่โรมาโน่พูดในพอดคาสต์นอกจากเป็นเรื่องสัญญาของอีบูเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของเทรนต์ด้วยเหมือนกันนะครับเทรนต์ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลใช่ไหม นี่คือหัวข้อข่าว แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้เผยนะครับว่า เวลานี้นะครับ ถ้าท่านติดตามสื่ออย่างมาก้า มาก้าจะบอกเลยว่าเทรนต์เนี่ยเตรียมที่จะไปซบตักเรอัลมาดริดนี่คือฝั่งของมาก้า แต่ถ้าท่านฟังนะครับในส่วนของฟาบริซิโอโรมาโน ในช่อง YouTube ของเขาหรือจะฟังใน Daily Briefing ก็แล้วแต่นะครับ ความชัดเจนในบทบาทของเทรนต์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมาดริดรู้ดี ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในสถานะที่ดีกว่าสโมสรเรอัลมาดริดแน่นอน และนี่คือสัญญาปีสุดท้ายของเทรนต์หรือเปล่า ในรายงานช่อง YouTube ของโรมาโนได้กล่าวนะครับว่ามันน่าเชื่อถือมากโรมาโนเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้เทรนต์ให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแอนฟิลด์เป็นอันดับแรก นะครับลำดับความสำคัญนี้ชัดเจนเลยนะชีวิตต้องจัดการ แน่นอน ไม่ได้หมายความว่าจะมีการลงรายละเอียดในสัญญาเลย แต่ฝ่ายที่ได้เปรียบคือลิเวอร์พูลนะ ต้องทำข้อตกลงอ้างอิง แน่นอนการที่เขาจะออกจากลิเวอร์พูลไกลความจริงมากโรมาโน่กล่าว ผมขอพูดซ้ำอีกครั้งว่าเทรนต์ให้ความสำคัญกับการเจรจาสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นอันดับแรก ถ้าพวกเขาไม่สามารถบรรลุตกลงเทรนต์ก็จะกลายเป็นอิสระ แน่นอนมาดริดจะอยู่ที่นั่น เรอัลมาดริดชื่นชอบในคุณภาพของเทรนต์ โรมาโน่กล่าวนะครับว่าตอนนี้นะสิ่งที่เรอัลมาดริดทำได้มากที่สุด คือรอ และก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะได้เปรียบกว่าลิเวอร์พูลเลยท่านจะเชื่อใครระหว่างโรมาโน่หรือมาก้านะครับมันก็ต้องเลือกเสพสื่อนะผมมาตามให้อีกฉบับหนึ่ง The Atlantic อ่านให้ฟังเลย ในรายงานจาก The Atlantic นะครับก็จะเป็นเจมส์เพียร์สป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ คือลิเวอร์พูลเองนะครับเรอัลมาดริดเขาก็มีตัวเลือกอื่นอย่างดาวรุ่งของเชลซีเนี่ยฟิมปงไง ฟิมปงของเชลซีวัย18 ปีที่อ่านเมื่อคืนนี้ในสรุปข่าวอะแล้วก็เจเรมี่ฟิมปงของเลเวอร์คูเซ่น แล้วก็เปโดรปอโรของสเปอร์นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับอย่างเมื่อเช้านี้เหมือนจะมีข่าวว่าแบ็คขวาอีกคนนึงอะอะไรนะแวนเดอร์สัน เป็นเป้าหมายแมนยูอะ แวนเดอร์สันก็กลายเป็นตัวเลือกแบ็คขวาของเรอัลมาดริดเท่ากับว่าตอนนี้นะถ้าไม่ง้อเทรนต์น่ะมาดริดก็เซ็นได้4คนนะครับก็อัปเดตเรื่องราวของเทรนต์กับมาดริดก่อนเพราะว่ามันต้องแยกประเด็นประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอลิสันเบเกอร์นะครับก็จะกลับมาอีกทีก็เดือนพฤศจิกายนนะครับเราได้ฟังวันที่อะไรกันไปละ แต่ในประเด็นนี้นะครับเขาบอกกันว่านะครับการที่จอร์จี้มามาเดวิรี่เนี่ยจะมาเนี่ยก็คือปีหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับอลิซอนยังคงเป็นบทบาทของผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกนี่คือประเด็นสำคัญ สัญญาจะหมดในปี 2027 นะครับความสำคัญเนี่ยคืออลิซอนเป็นมือหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลนะครับจะใช้อลิซอนจนถึงปี 2027 ถึงแม้ว่าจอร์จี้จะมาฤดูกาลหน้าก็ตาม ในส่วนของเควินเคเลเฮอร์นะครับได้แสดงเจตจำนงนะครับว่าเขาจะเล่นต่อในช่วงของเดือนมกราคมและ จะอำลาลิเวอร์พูลนะครับ30 ล้านปอนด์ตอนนี้ลิเวอร์พูลปฏิเสธนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปละ แต่ว่าในซัมเมอร์จะไม่ปฏิเสธนะครับ ความชัดเจนในการที่อลิซอนจะอยู่กับลิเวอร์พูลระยะยาวนั้นเชื่อกันว่าเมื่อถึงการเวลาที่หมดสัญญาลงสโมสรฟุตบอลที่ให้ความสนใจอลิซอนอยู่ก็คือสโมสรบาร์เซโลนา นะครับไม่มีทีมอื่นอีกนะ แต่ลิเวอร์พูลนะครับจะปล่อยให้เควินเคเลเฮอร์ออกไปก่อนในช่วงจบฤดูกาลนี้30 ล้านปอนด์จะไปอยู่ไหนไม่รู้ว่าแต่จะปล่อยเคเลเฮอร์ออกไปก่อนส่วนลำดับความสำคัญอลิซอนเนี่ยนะครับต้องรอดูสถานการณ์ที่จอร์จี้มาเป็นมือ2และอลิซอนยังคงเป็นมือ1เขาจะทำงานต่อไปนะครับอลิซอนจะได้รับโอกาสต่อไปจนหมดสัญญาจนเลิกเล่นไปเลยนะครับก็ชัดเจนเรื่องราวของอลิซอนนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เมื่อกี้ผมพูดถึงโมซาร่านะครับเรื่องราวของโมซาร่าเนี่ยนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าเวลานี้นะครับโมซาร่าเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า จะมีข่าวออกมาว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยโมซาร่าเจ็บ ผมนี่ตกใจมากเลยนะ คือรายงานจากสื่อนะครับเมื่อไม่กี่นาทีเองเขาบอกกันว่านะครับลิเวอร์พูลอาจจะเสียโมซาร่าไปเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ตามรายงานจากสื่อนะครับหลังจากที่ทีมชาติอียิปต์เนี่ยนะครับชนะเนี่ยคือในเกมเนชั่นลีกเนี่ยนะครับ ตัวของโมซาร่าเนี่ยนะครับดูเหมือนว่า จะมีอาการบาดเจ็บกลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะ อาการบาดเจ็บของโมซาร่าเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลคือผมจะบอกว่าตราบใดก็ตามนะครับโมเนี่ย ยังไม่ได้กลับมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลนะผมก็ยังไม่ confirm แต่ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าการที่โมไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในตอนนี้แล้วเกมแรกเหมือนไม่ได้ลงมาลงเกม2หรือว่าไงเนี่ย ปรากฏว่า ตอนนี้นะครับโมเหมือนจะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ผมเองก็ยังไม่เชื่อนะผมยังไม่เชื่อว่าโมจะบาดเจ็บเพราะว่าเหมือนโมจะไม่ได้ลง1เกมอะแต่อีกเกมนึงไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าตามรายงานของข่าวเนี่ยลิเวอร์พูลกำลัง ประเมินอาการบาดเจ็บของโมอันนี้ก็เอาไว้ตอนรอการตรวจร่างกายดีกว่าผมแค่อัปเดตในส่วนที่มีข่าวออกมาว่า โมมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็เดี๋ยวไว้รอเช็คก่อนลงสนามเดี๋ยวผมจะตามให้ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของโมซาร่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับคราวนี้มันจะมี เรื่องของอะไรนะ โลโก้ใหม่ของลิเวอร์พูลชุดเหย้านะครับ ชุดเหย้าของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านะครับอันนี้เป็นชุดฤดูกาลที่แล้วเนาะผมว่ามันก็โอเคนะ ในฤดูกาล 2025 นะครับดีไซเนอร์ของ Adidas นะครับก็จะเข้ามาแทนที่ Nike นะครับแล้วก็ ซัพพลายเออร์นะครับเกี่ยวกับเสื้อเนี่ย ในฤดูกาลหน้านะครับเสื้อจะมีความแดงกว่าเดิมนะครับสีจะแดงกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการ ทำชุดที่มันเข้มมากขึ้นในส่วนของโลโก้นะครับที่เป็นเนี่ยนะครับโลโก้ลิเวอร์พูลสีขาวเนี่ยก็จะมีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงความเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์กำลังปรับปรุงเรื่องของ ความสีสันอะไรประมาณนี้นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับชุดหลุดใหม่ชุดที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับชุดที่หลุดออกมาเนี่ยอย่างชุดผู้รักษาประตูเนี่ยหลุดออกมาในช่วงของเดือนสิงหาแล้วก็ชุดแข่งใหม่ก็เริ่มจะมีการออกมารูปแบบออกมาหลุดออกมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับ Adidas กำลังมีการออกแบบนะครับโลโก้ Adidas ที่เกี่ยวกับ การเปลี่ยนแบบเสื้อแข่ง กำลังให้ซัพพลายเออร์จัดการใหม่เดี๋ยวเราแค่รอเวลาว่าเสื้อแข่งใหม่ของลิเวอร์พูลจริงๆอ่ะ จะน่าใส่ขนาดไหนนะครับผมฟังจากสิ่งที่เขาเล่าใน Liverpool Echo นะ มันจะเข้มขึ้นอันนี้ผมก็ว่าสวยนะแต่ว่ามันจะเข้มขึ้นยังไงรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนโทนีแบร์รี่นะครับแอนโทนีแบร์รี่คือใคร เขาคือผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่ที่จะมาทำงานกับโทมัสทูเคิลนะครับ แอนโทนีแบร์รี่เองนะครับอันดับแรกเลยเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลเป็นแฟนลิเวอร์พูล และตัวของแบร์รี่นะครับเรียกกันว่าแอนโทนีแบร์รี่เรียกว่าแบร์รี่ละกันนายแบร์รี่วัย38 ปีนะครับได้เริ่มงานโค้ชนะครับกับเอเวอร์ตันแล้วก็คือเล่นเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย300 เกมนะครับเล่นให้กับเชสเตอร์ซิตี้เล็กแฮมแล้วก็เอ็กลิงตันสแตนลีย์ หลังจากนั้นนะครับเขาเองเนี่ยเอาง่ายๆนะเป็นแฟนตัวยงลิเวอร์พูล ได้สร้างชื่อเสียงในการทำงานโค้ชนะครับและนายแบร์รี่เนี่ย เขามีใบอนุญาตนะครับของยูฟ่าโปรมีใบอนุญาตของยูฟ่าโปรแล้วก็ทำงานด้านฟุตบอลนะครับเป็นชาวอังกฤษคือเอาง่ายนะทำงานทีมชาติเป็นหลักด้วยแน่นอนครับการที่เขาเนี่ยนะครับมาทำงานกับโทมัสทูเคิลเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแฟนลิเวอร์พูลที่จะมีส่วนผลักดันอาจจะมีข้อคิดอะไรหลายอย่างให้กับทูเคิลได้นะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดวิดเบคแฮมนะครับเรื่องราวของเดวิดเบคแฮมเนี่ยมีการพูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับว่า เบคแฮมเนี่ยนะครับเป็นจอมยิงฟรีคิกโดยเฉพาะเกมการยิงฟรีคิกในเกมกับกรีซผมก็ดูอยู่วันนั้นนะครับ เบคแฮมได้กล่าวนะครับว่าตอนนี้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยเหมือนตัวเองในเวอร์ชั่นสมัยก่อน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยเหมือนตัวเองในการยิงฟรีคิกในเวอร์ชั่นสมัยก่อน ส่วนคุณสมบัติในการป้องกันนั้นนะครับก็มันก็เป็นไปตามสภาพเนาะอันนี้ผมพูดตรงๆนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของการปั่นฟรีคิกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยโดดเด่นแล้วก็ในส่วนของเทรนด์ที่ทำอยู่นะครับในเกมกับลิเวอร์พูลแล้วก็เกมทีมชาติในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เนี่ยนะครับมีอนาคตสดใสแน่กับวงการฟุตบอลของทีมชาติอังกฤษนะยังไงก็สดใสนะครับแล้วก็ในส่วนของความสามารถในการปั่นฟรีคิกการผ่านบอลเนี่ยพูดตามตรงเนี่ยนะครับเดวิดเบคแฮมได้กล่าวนะครับว่าเขาเป็นอะไรที่เหนือชั้นมากและวันนี้เวอร์ชั่นของเทรนต์เนี่ยเหมือนกับเดวิดเบคแฮมในอดีตนะครับคือการจ่ายบอลในรูปแบบที่ไม่ซ้ำซากคือจ่ายบอลได้แบบลุ้นนะครับลูกตั้งเตะลูกอะไรก็ตามผมยังชอบเบคแฮมเลยเบคแฮมเนี่ยนะครับเท้าช่างทองนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่โดดเด่นเฉพาะตัวเองนะครับก็เล่าเรื่องราวของเทรนต์แบบเร็วๆเลยนะว่านี่คือเดวิดเบคแฮมในเวอร์ชั่นในอดีตนะครับประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ดิอาซกันหน่อยนะครับวันนี้เรื่องราวของหลุยส์ดิอาซนี่น่าสนใจนะคือตอนนี้ในเกมทีมชาติฟอร์มดีมาก คืออาจจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะครับเพราะว่าคอดี้กักโปก็เล่นเกมทีมชาติได้ดีอ่ะ ตอนนี้หลุยส์ดิอาซก็มาเล่นในเกมทีมชาติได้ดีนะครับนั่นก็หมายความว่าอันนี้สล็อตต้องปวดหัวนะครับอย่างเงี้ยปวดหัวอย่างเงี้ยดีคุณจะส่งใครลง ระหว่างหลุยส์ดิอาซกับคอดี้กักโปนะครับ วันนี้นะครับดูเหมือนว่าหลุยส์ดิอาซครับกำลังเล่นฟุตบอลได้แบบสนุกสนานเลยนะครับเขาเนี่ยนะครับตัวของหลุยส์ดิอาซเนี่ยนะครับเซ็นสัญญามาเนี่ยด้วยค่าตัวมหาศาลก็จริงอยู่นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่หลุยส์ดิอาซนะครับยังคงยิงประตูให้กับทีมชาติอย่างต่อเนื่องรวมถึงสไตล์การเล่นของเขาชัดเจนว่าหลุยส์ดิอาซนะครับเกมทีมชาติเล่นคู่กับจอห์นดูรันนะลงตัวมาก อันนี้สล็อตนะครับจะต้องนะครับปรับจูนนะครับดาวินนูเยสให้เล่นกับหลายๆคนให้ได้อีกนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะ มาตรฐานฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยคือการแข่งขันของนักเตะที่เป็นตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนิโคโล บาเลล่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญนะครับที่ตลาดเดือนมกราคมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือจะซื้อหรือเปล่านะ คือในรายงานจาก liverpool.com นะครับรายงานว่า สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับกำลังมองไปที่การต่อสัญญาผู้เล่นก่อนแล้วก็กำลังจะหาตัวแทนบางตำแหน่ง ผมอ้างอิงข้อมูลนะครับจาก The Independent อีกฉบับหนึ่งนะเขาบอกว่าเวลานี้นะครับการเสริมทัพตัวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีชื่อของนิโคโล บาเลล่านะครับจอมทัพของอินเตอร์มิลานด้วย อันนี้สล็อตเองนะครับกำลังพิจารณานะครับในการเซ็นสัญญากับนิโคโล บาเลล่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องใช้เงินสูงถึงคือในรายงานจากตอนโดฟุตเจ็ตเนี่ย เขาเขียนว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับนิโคโล บาเลล่าจริงๆเนี่ย จะต้องใช้เงินประมาณ75ล้านปอนด์นะครับนั่นก็หมายความว่ามันก็ไม่ใช่ราคาที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นกันง่ายๆนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเควินเคเลเฮอร์นะครับตอนนี้นะเคเลเฮอร์เนี่ยนะครับชัดเจนว่าสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับได้ติดต่อนะครับขอซื้อแน่ในซัมเมอร์นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเคเลเฮอร์จำเป็นที่จะต้องย้ายทีมในซัมเมอร์หน้าแล้วก็ในตลาดเดือนมกราคมเนี่ยเชื่อว่าอลิสันกลับมาในเดือนพฤศจิกายนนะน่าจะวันที่24อ่ะนั่นก็หมายความว่าเคเลเฮอร์จะต้องรอเวลาออกจากลิเวอร์พูลไปช่วงซัมเมอร์หน้านะครับในส่วนของเคเลเฮอร์เองเนี่ยนะครับทำผลงานให้กับทีมชาติ อะไรไอร์แลนด์ใช่ไหมได้แบบดีเลยแหละนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเสียประตูนะแต่เขาก็ยังคงยอดเยี่ยมในส่วนของการเล่นนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับการขายเคเลเฮอร์ออกไปเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงของซัมเมอร์สถานเดียวเลยนะครับก็อัปเดตแจ้งให้ทราบนะครับเรื่องราวของเคเมนเคเลเฮอร์ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของลูก้าสตีเฟนสันนะครับลูก้าสตีเฟนสันคือใคร เขาเป็นดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ยืมตัวนะครับไปเล่นที่สกอตแลนด์ไปอยู่กับสโมสรดันดียูไนเต็ด คือสตีเฟนสันเนี่ยนะครับดาวรุ่งคนนี้ได้พูดถึงลุยดิอาซด้วยนะว่าคือที่สโมสรเนี่ยมักจะมีนักเตะระดับโลกที่เป็นแบบอย่างให้เด็กๆอย่างโมซาร่าอย่างลุยดิอาซเนี่ยนะครับสตีเฟนสันได้กล่าวนะครับการที่เขาเองนะครับเล่นตำแหน่งแบ็คขวาและเจอกับหลุยดิอาซในการฝึกซ้อมเนี่ย แทบไม่น่าเชื่อ การเล่นฟุตบอลของหลุยดิอาซนั้นนะครับเขาแย่งบอลไม่ได้เลย แย่งบอลจากหลุยดิอาซไม่ได้เลยและเมื่อคุณเจอกับเขาดวลกับเขาเนี่ยคุณจะประทับใจเขาเลยหลุยดิอาซเป็นตัวรุกที่เก่งมากเขาก็เหมือนกับโมซาร่านั่นแหละนะครับที่เวลาเจอกันเนี่ยมันต่างกันไปเลยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่ลูก้าสตีเฟนสันเนี่ยดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับที่ยืมตัวไปอยู่กับดันดียูไนเต็ดในลีกสกอตเนี่ยได้ออกมาพูดนะครับว่าการมีนักเตะระดับโลกอยู่ในทีมเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับทีมได้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอห์น W. เฮนรี่กันบ้างนะครับก็เป็นเรื่องของกำไรสุทธินะครับล่าสุดนะครับฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับได้กำไรสุทธินะครับจากการทำงานกับลิเวอร์พูลประมาณ700ล้านปอนด์เลยนะ คือความหมายก็คืออย่างนี้ครับ คือจอห์น W. เฮนรี่วัย75 ปีนะครับก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลอะไรก็แล้วแต่นะแต่ฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเนี่ยตั้งในปี 2002 และหลังจากนั้นนะครับก็ทำธุรกิจและมาเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลตาม step ในปี 2010 ด้วยมูลค่าในการฟ้องศาลตอนนั้น330ล้านปอนด์แต่ในสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับพาลิเวอร์พูลมาอยู่จ่าฝูงเนี่ย มีผลประกอบการทรัพย์สินในนิตยสารเฟิร์บสุทธิจอห์น W. เฮนรี่นะครับมีทรัพย์สินนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 1.2 พันล้านปอนด์นั่นคือเมื่อก่อนนะนี่ถ้าเกิดรวมเงินนะคะ ตอนนี้700ล้านปอนด์เนี่ยนะครับผลในรอบปีอ่ะ ได้กำไรเพิ่มขึ้น 275% เอาง่ายๆไม่ต้องไปสนใจเงินเขา จอห์น W. เฮนรี่ได้กำไรตั้งแต่มาทำงานกับลิเวอร์พูลเนี่ยเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลเนี่ย 275% นะครับเป็นเงินก็ประมาณ 1.2 700 ล้านปอนด์แล้วก็มันแหละเป็นเงินของเขานะครับเอาคร่าวๆเนาะเรื่องเงินเงินทองทองปวดหัวประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอริกบาเด้นะครับตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข่าวลือละนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต่อสัญญาฟันไดเนี่ยต่อแน่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศก็มีการพาดหัวข่าวว่า ลิเวอร์พูลกำลังหาตัวแทนเวอร์จิลฟันได โอริกบาเด้นะครับไม่ว่าเขาจะเล่นฟุตบอลอย่างไรก็ตามนะครับเซนเตอร์แบ็กของเซบีย่าแล้วก็ เซนเตอร์แบ็ก ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ191เซนติเมตรกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ค่าสถิติทำไม ลิเวอร์พูลถึงมองไปที่โอริกบาเด้มากๆลูกกาอากาศนะครับ 63% การจ่ายบอลเนี่ยนะครับยังเป็นข้อเสียของเซนเตอร์แบ็กรายนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับโอริกบาเด้เนี่ยนะครับเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับเซบีย่าไปแต่ก็มีเงื่อนไขการฉีกสัญญาอยู่ที่60ล้านยูโรหรือประมาณ53ล้านปอนด์ตอนนี้นะครับเซบีย่ากำลังประสบปัญหาทางการเงินอยู่นั่นก็หมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อโอริกบาเด้มันไม่ใช่ปัญหาในเวลานี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเดือนมกราคมลิเวอร์พูลจะเสริมทัพหรือเปล่าแต่กำลังมีภารกิจในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเวอร์จิลฟันไดนั่นเองนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาจำกัดเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานต่อแล้วนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณสำเนียงนะครับสวัสดีคุณธีรวุฒิด้วยนะครับ FC จากไต้หวันนะครับขอบคุณมากเลยสวัสดีคุณอรรถพลนะครับสวัสดีคุณประวิทย์นะครับสวัสดีคุณออมนะครับก็อีบูอยู่ยาวๆนะครับวันนี้ก็น่าจะ Official วันนี้น่าจะ Official นะ สวัสดีคุณ สมัยนะครับสวัสดีนะครับดูอยู่กทมขอบคุณมากครับสวัสดีคุณสมบูรณ์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ